เคราะห์ซ้ำกรรมซัดแฟนไอซ์ปรีชญาเจอเรื่องร้ายเพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปได้ไม่นาน ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้คอนโด เรียกได้ว่าช่วงนี้หลามระสุมต่างถาโถมเข้ามาในชีวิตเยอะเหลือเกินสำหรับสเตฟานอิสเลอร์ แฟนหนุ่มของนางเอกร้อยล้านอย่างไอซ์ปรีชญาเมื่อก่อนหน้าสเตฟานได้สูญคุณแม่ซ่อนกลิ่นอิสเลอร์ ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโดยมีแฟนสาวไอซ์ปรีชญาคอยดูแลและให้กำลังใจอยู่ข้างๆ ไม่ห่างแต่แล้วความเศร้าโศกภายในใจยังไม่จางหาย กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อห้องคอนโดส่วนตัวของสเตฟานเกิดไฟไหม้ขึ้นอย่างกระทันหัน คอนโดของสเตฟานเกิดเหตุไฟไหม้ล่าสุดเรียกได้ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยก็ว่าได้ เมื่อคุณแม่จากไปได้แค่สามวันเท่านั้น กลับเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นที่คอนโดส่วนตัวของหนุ่ม สเตฟานอิสเลอร์ ทำให้ข้าวของภายในห้องนั้นเกิดความเสียหายเป็นจำนวนมาก แต่รูปภาพของแฟนสาวที่ได้วางตั้งอยู่ข้างโทรทัศน์ไม่ได้รับความเสียหายโดยสเตฟานได้โพสต์ภาพเหตุเอฟไหม้ลงในสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความว่า ปีนี้ซวยสุดๆ ไฟไหม้ห้องไปอีก ซึ่งทางด้านแฟนคลับของทั้งคู่เมื่อได้ทราบเหตุการณ์ก็ได้เข้ามาให้กำลังมากมาย ทางทีมข่าวเองก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจของให้ทั้งคู่ผ่านพ้นเรื่องเลวร้ายนี้ไปให้ได้